สนับสนุนโดยสายการบินทีเว ร้านอาหารคิมจู คิมจู Korean Royal Cuisine อาหารต้นตำรับราชวงศ์เกาหลี EduPack สถาบันสอนภาษาและแนะแนวการศึกษาต่อต่างประเทศ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการอาซ่า รายการเที่ยวไปชิมไปของคนวัยมัน กับเรื่องราวดีๆ ที่จะทำให้เพื่อนๆต้องร้องอาซ่า สำหรับการท่องเที่ยว การได้ที่พักดีๆ นั้นถือได้ว่าเป็นเรื่องสำคัญ ปัจจัยอย่างหนึ่งที่มีส่วนในการตัดสินใจเลือกที่พักของนักท่องเที่ยวก็คือ สิ่งอำนวยความสะดวกและบรรยากาศที่สวยงามสบายๆเป็นกันเองค่ะ ซึ่งหากใครก็ตามกำลังมองหาที่พักแบบนี้อยู่แล้วก็มิล่าขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ namsan guesthouse ที่นี่จะน่าสนใจยังไง ตามมิล่าไปชมพร้อมกันเลยดีกว่า และส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นพื้นที่ส่วนกลางหรือว่าคล้ายๆกับห้องพักผ่อนอะไรทำนองนั้นนะคะ ที่นัมซาน3เนี่ยจัดไว้ให้กับลูกค้าที่น่ารักน่ารักแบบเรา เรามาดูกันดีกว่าว่าเขามีอะไรบ้าง รับรองว่าเป็นอะไรที่มันครบทุกอย่างจริง มันเอาไล่จากฝั่งนู้นเลยดีกว่ามาเป็นพวกของ ทำครัวทั้งหลายนะคะเตาแก๊สก็มีใครอยากทำอาหารอะไรเงี้ยเผื่อคนไทยมาแล้วแบบ อยากกินต้มยำกุ้งจังเลยทำยังไงดี เอาเลยจ้ะเขามีหม้อมีกระทะมีทุกอย่างให้เลยนะคะ แถมก็ยังมีตู้เย็นให้เราด้วย เราซื้ออะไรมาก็เขียนชื่อใส่สติกเกอร์แปะเอาไว้แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นใช้ได้ ข้างบนก็จะมีอะไรหลายๆอย่างให้เราเลือกใช้ได้ตามสบาย ก็ล้างจานคือเหมือนอยู่บ้านนะคะอย่างที่บอกว่าที่เนี่ยมันเป็นครอบครัวเหมือนแบบเป็นเพื่อน แล้วก็เวลาตื่นมาเช้าๆนะคะ ยังไม่อยากจะออกไปไหนก็ จัดเลยค่ะ ขนมปัง เอาจะทานเนยถั่วทาแยมทาเนยธรรมดา แล้วก็ปิ้ง แถมกลัวแบบว่าขึ้นเครื่องแล้วน้ำหนักกระเป๋าเกินหรือเปล่าก็ชั่งเลย หรืออยากจะชั่งตัวเองก็ได้ ตรงนี้ค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีคอมค่ะ อำนวยความสะดวกให้เต็มที่มากๆเลยใช้ได้ตลอด พร้อมอินเทอร์เน็ตนะคะ มีคอม2เครื่อง Airport Limousine คูปองค่ะ เวลาจะไปสนามบินเราต้องขึ้นรถแบบลิมูซีนของสนามบินก็มีส่วนลดให้ด้วย นอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังมีร้านอาหารแบบแถวๆในย่านเนี้ยแหละค่ะ ที่ถ้าเกิดใครพัก namsan guesthouse ลดไปเลยอะไรแบบนี้นะคะ แล้วนอกจากนั้นยังมีอีกยังไม่จบเพียงแค่นี้ มีครบทุกอย่างโอ้ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด นี่สำหรับใครที่แบบว่าโอ๊ยตายแล้วมาเที่ยวแล้วกินเยอะทำยังไงดีอยากหุ่นดีอยู่ก็ออกกำลังกายกันตรงนี้เลย เห็นไหม เยอะแล้วนะแต่ยังไม่หมดค่ะเรามาดูตรงนี้ดีกว่าบอกแล้วว่าที่นี่เนี่ยสามารถสร้างความประทับใจให้กับคนที่มาพักทุกคนได้ค่ะนี่ก็จะเป็นรูปของสตาฟของเราแล้วก็เป็นภาพของเกสที่เคยมาอยู่ที่นี่นะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีพวกเหมือนเป็นโพสต์อิทที่เขียนคำอวยพรอะไรเอาไว้ซึ่งภาษาไทยเยอะมากๆและนี่นะคะก็เป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งของนัมซานที่มิล่าเนี่ยภูมิใจนำเสนอค่ะ
움켜쥔 마음이
เป็นยังไงกันบ้างคะกับบรรยากาศของ namsan guesthouse 3ที่มิล่านำเสนอในวันนี้ หากเพื่อนๆมีโอกาสเดินทางมาท่องเที่ยวที่เกาหลี ก็ลองแวะมาพักกันได้นะคะ หรือจะเข้าไปดูรายละเอียดห้องพักได้ที่ www.namsanguesthouse.com หรือจะติดต่ออัปเดตข้อมูลการท่องเที่ยวจาก Facebook ของทาง namsan guesthouse ก็ได้ค่ะ
내 작은 그림자도
รายการอาซ่าขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่าน ร่วมกิจกรรมสนุกๆลุ้นรับ gift voucher ส่วนลด 50% จากสถาบัน EduPack สำหรับลงคอร์สเรียนภาษาเกาหลี เพียงเขียนคำตอบเข้ามาว่า สัญลักษณ์ของสถาบัน EduPack คืออะไร ตอบคำถามผ่านทาง www.facebook.com/azathailand.tv ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ของรางวัลรอคุณอยู่ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์รายการอาซ่าของเราด้วยนะคะ
숨결이 5, 6 온몸이 너만 보며 걸어 두 눈을 가릴수록 네가 더 잘 보여.